ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะคะที่ Mirror ให้รางวัลนี้กับเราเนาะก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกับคนทำงานนะคะที่การทำงานของเราส่งต่อให้กับสังคมได้รับรู้ด้วยว่าการที่เรามีการต่อสู้หรือว่าการที่เราลุกขึ้นมาต่อสู้เนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันเกิดขึ้นจริงนะคะ Fight Now ล่าสุดนะคะเคสล่าสุดที่เราไป แจ้งความให้ตำรวจนะคะจับนายจ้างที่ไม่จ่ายค่าจ้างค่าชดเชยให้กับคนงานเนี่ยสุดท้ายวันนี้ล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วเราได้รับคำตอบแล้วว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับนายจ้างเพื่อที่จะนำมาดำเนินคดีที่ไม่จ่ายค่าจ้างกับพวกเราแล้ว นี่คือการต่อสู้นะคะของพวกเรา เราเป็นคนเล็กๆ เป็นแรงงาน เราไม่ได้มี power ทางการเมืองเราไม่มี power ทางหน่วยงานของรัฐแต่เรามี power ในตัวของเราที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กล้าที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องของพวกเรา คุณต่อสู้เนี่ยคุณได้แค่1แค่2ถือว่าคุณได้มาแล้ว แต่ว่าคุณอยู่เฉยๆคุณไม่ได้อะไรเลย การต่อสู้จึงมีความสำคัญกับพวกเราที่เป็นนักเคลื่อนไหวแล้วก็นักกิจกรรม ด้านสิทธิมนุษยชนเราคิดว่าประชาชนทุกคนที่อยู่ในทุกกลุ่มสาขาอาชีพ หรือคนในประเทศนี้นะคะ ทุกคนมี power อยู่แล้ว ถ้าเรายังเห็น ความไม่ยุติธรรม หรือว่าเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันถูกตั้งคำถามจากสังคม พวกเราช่วยกันลุกขึ้นมาแสดง power ของพวกเราออกมาแล้วสังคมจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ